ก็โอเคผมอันนี้อ่าอัพการ์ดเต็มละ อันนี้เทพีสคูนี่จะมี buff ความสามารถอ่าเรียกว่า อ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของตัวเองเนี่ย มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกกักขังนะผมและจ่ายค่าผ่านหนึ่งครั้งเมื่อถูกปล่อยนะผม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้จี้ประมาณนี้ก่อนละกัน ผมไม่เอาตัดการ์ดนางฟ้าไปใช้หรอกแต่ใช้วิธีดูดแล้วก็สร้างหลุมดำเอาละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเล่นในแผนที่แบบว่าอ่าเอาธรรมดาง่ายๆดูก่อน ทดสอบความสามารถดูดูคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวขอไปเล่นในแผนที่ อะไรดีล่ะ เอาเดิมๆแล้วกันเอาอันนี้เอาแผนที่ซอมบี้เป็นการทดสอบแบบง่ายๆนะครับผม ยังเสียงเบาหน่อยนึง นี่มีการแข่งขันชิง แชมเปี้ยนวอลเลย์บอลหญิงนะผม ก็ดูไปดูไปเล่นไปนะผม อ่ะไปลองเล่นกันดู ไม่รู้ว่าความสามารถนี้จะดีหรือไม่ดียังไงนะผมเดี๋ยวดูก่อน
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เล่นกับยุนอานะผม อ่าประมาณนี้เนาะโอ้โห <laughs> ลองเล่นดูก่อนลองเล่นดูก่อน ไม่รู้จะทำอ่า ชนะแบบไหนนะผมเดี๋ยวดูก่อน
สิบสอง
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมาทำอีเวนต์เพราะว่าทำไม่สำเร็จนะผม ก็เสียดายอยู่เหมือนกันจริงๆอยากทำให้สำเร็จแต่ทำไม่ได้นะผม แต่ดีมาอีเวนต์นี้ทำได้ก็โอเคก็เอามาเสนอให้ดูนะครับผม
เก้า
ได้ละหนึ่งหลัง
ใครที่อยู่ตาฉันแล้ว
อืม
เก้า
การทอยยังถือว่าไม่อ๋อแต่ดวงดีนะผมมีดวงดี ตัวเทพิสกูนี่เรื่องการ์ดดวงนี่ไม่ต้องห่วงนะผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่ผมใส่ค่าก่อสร้างถูกเลยจริงๆมันอัพเต็มเยอะเหมือนกันนะ
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
อ่าเขามีตัวดีดไหมไม่มีเนาะ อ่าไปยึดของเขาเลย
ไม่นะ
นี่ผมสร้างหลุมดำก็เอา เอาตรงนี้แบบกันดีกว่า
สร้างหลุมดำ ดับเบิลสิบสอง
อืม
สิบเอ็ด
อืม
ตาฉันแล้ว double สี่
อืม
ตาฉันแล้ว
ไปเบอร์สิบนะผมเบอร์สิบ
สิบ
อืม ไม่มีตั๋วด่วนนะไอตั๋วด่วนก็คงจะดี
double สิบสอง
เอาแล้ว เอาปล่อยอีกเหรอ
สิบเอ็ด ตาฉันแล้วเป้าหมาย
ไม่ได้ตัวดีดมาเนาะอืม
ไม่นะ ที่ต้องการ
เอาตรง ตรงนี้ก็ได้
สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไป อ่ะลองเบอร์สิบเอ็ดแล้วกัน ดูว่าได้ไหม
เก้า
เก้าเหรอเก้าก็ไม่เป็นไร
ไม่นะ ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ
อืม
double สิบสอง เก้า ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไปเบอร์อะไรเดี๋ยว เบอร์เจ็ดเนาะ เบอร์หกประมาณนี้เอาเบอร์เจ็ดเบอร์หกก่อน
หก
เติมเงินก่อนนะผมเติมเงิน
เก้า
ตรงนี้ยังไม่ได้แสดงความสามารถของอ่า ดาร์คเทพีสกูลเลยผม เดี๋ยวจะลอง ดูว่าอัพได้ไหม อัพสเก็ตสิ่งก่อสร้าง ซื้อต่อยังไม่ได้นะผม เดี๋ยวผมจะไปเบอร์นี้ดูว่าจะได้ไหมเอ่ย
แปด
เหมือนป้ายแดงอยู่พื้นที่นะผมเดี๋ยวลองดูว่าทำได้ไหม
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมขอไปเบอร์เจ็ดดูแล้วกันว่า อ่า มันจะเหมือนป้ายแดงไหม
เก้า
เก้าหรอเก้าก็เก้าไปไหมอ่ะลองดู อ่าได้นะผมอันนี้ได้เหมือนป้ายแดง
ดำ
เอาไม่เหมือนเหรอ ยังไม่ได้เลยไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
เก้า
แต่อัปเสร็จสิ่งสิ่งก่อสร้างได้ละหนึ่งหลัง
ตาฉันแล้ว
ไปเบอร์หกนะผมเบอร์หก
หก
อืม อืม
เก้า
ตัว Dark เทพีสกูนี่
ว้าวชนะ
อืมเรียกว่าความสามารถเรียกว่ายังปกตินะไม่ไม่ถือว่าโหดมากแต่ก็โหดอยู่ในระดับปานกลางนะผม ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ
ตาฉันแล้วแพ้แล้ว
เบอร์สี่นะผมเบอร์สี่
Double สี่
ชาร์จเป็นลายไปนะผม อ่าโอเค อืมหมื่นแปดนะผมหมื่นแปด ก็ให้ดูความสามารถเอ่อคร่าวๆเอ่อในแนวแบบนี้กันก่อนนะผม ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวอ่าการ์ด Dark เทพีสคูไว้แต่เพียงเท่านี้ผมนี้เป็นรีวิวแบบเอ่อง่ายๆหนูไม่ได้ยากเย็นอะไร ก็ขอให้ทุกเพื่อนทุกคนก็จะมีโชคดีในการจับได้การ์ดวัตถุดิบได้ครบกันทุกๆคนเลยนะผม ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปเล่นเกมต่อข้างนอกนะผม โอเคครับขอบคุณมากครับติดตามชมช่อง Global TV Channel กันทุกคนนะผม สวัสดีครับ